อยู่ในป่าแล้วจ้าวันนี้ นี่เจอเห็ด เหมือนเห็ดปวกอร่อย มันดูพิสดินแม่เราเพิ่น ดูเซนพินเซอร์ไม่นะพินเซอร์ อันนี้อร่อยเหมือนเห็ดปวกบ้านเราเลย เก็บประเดิมก่อนประเดิมก่อนเห็ดเหลืองยังไม่เจอ อืม อุ้ยดอกใหญ่ๆ บิ๊กวันบิ๊กวันเห็นไหมเนี่ยดอกใหญ่ๆ อันนี้กินอร่อย เอาไปตำกับพริกสด ดอกนี้แก่แล้วไม่เอา โอ้ เอาป่านี้มีเห็ด เห็ดเหลืองด้วยพี่น้องนี่ แต่ว่ามันมันมันแก่แล้ว มันขึ้นนานแล้ว ก็เป็นเรื่องที่ดีนะพี่น้องที่เจอ แต่ว่ามันแก่แล้วนี่ ไม่ไกลบ้านด้วยนี่เห็นไหม แห้งแก่แล้ว เอาใส่ตะกร้าไว้ก่อน นี่จ้า เจอแต่เห็ดดำชนิดสีขาว อันนี้เอาไปตามป่นแซ่บจ้ะพี่น้อง เดินต่อเดินต่อ หาเห็ด หาเห็ดเหลืองหาเห็ดเหลือง จะเอาไปผัดกะเพราจักถ้วย ไม่มีจ้ะไม่มี อันนี้ก็ เห็ดดำอีกชนิดหนึ่ง กินได้ เหมือนเห็ดบวกบ้านเฮาพี่น้องต้มแล้วก็ กรุบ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  นี่ก็ได้เยอะอยู่ ยุงเยอะ เจออีกแล้วเห็ดดำ กินได้เด้อจ้ะพี่น้องเห็ดชนิดนี้ กินได้เด้อกินได้เด้อ อันนี้ จะเป็นอะไร อันนี้กินไม่ได้เด้อจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งเหมือนกันแต่อันนี้กินไม่ได้ เดินต่อนะจ้า ยังไม่มียังไม่มี เห็ดมันปูพอเห็นจ้าดอกพี่น้องเห็นก็แต่ว่ามันกะ เน่าแล้วเนาะ เจอแต่ขาดำชนิดขาวเนี่ย กินแซ่บดีอันเนี้ย เนี่ยจ้ะ เวลาลวกแล้วต้มแล้วมันเหมือนเห็ดบวกเลยนะพี่น้องกรุบกรุบกรุบ แต่ว่าปลาหนาเดินหนาเดินมากๆ เสียดายไม่มีเห็ดมันปู โอ้ยแก่แล้วไม่เอาอาย โจ โอ้ยเจอแต่เห็ดดำชนิดขาวพี่น้องเอ้ย กรุบกรุบกรุบอร่อยดี ถ้าคนชอบก็แซ่บก็เห็ดผึ่งอ่ะพี่น้อง มันกรุบกรุบหยาบหยาบ วันนี้โชคดีจ้ะมีผู้เบาถือตะกร้าให้ เพื่อนหยุดงาน วันวันวันสวิตแห่งชาติ ไม่เอาไหนดูสิ เฮ็ดหน้าแหละไม่เอา ไหนดู โอ้ยะ เห็ดดำอีกชนิดหนึ่งเห็ดดำพันขาว วันนี้ มีคนถือกล้องให้ ไป เดาคนเดาคน ไม่มีเห็ดมันปูนะจ้าพี่น้อง เห็ดมันปูป่านี้ไม่มีจ้า